เทศบาลนครแม่สอดมอบหน้ากากอนามัยให้กับบุคลากรครูและนักเรียน โรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครแม่สอดค่ะ
ที่โรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอด มอบหมายให้นางอมรินทร์จันทระ ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สังกัดกองการศึกษาเทศบาลนครแม่สอด เป็นตัวแทนรับมอบหน้ากากอนามัย เพื่อนำไปจัดสรรแจกจ่ายให้กับคณะครู บุคลากรการศึกษา เจ้าหน้าที่ และนักเรียนในโรงเรียน เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 จากสถานการณ์ปัจจุบัน สถานศึกษาในสังกัดเทศบาลนครแม่สอด จึงขอให้ทุกคนปฏิบัติตามมาตรการต่างๆของรัฐบาลอย่างเคร่งครัด เปิดเรียนแบบ New Normal สวมหน้ากากอนามัย ตรวจคัดกรอง วัดอุณหภูมิร่างกายก่อนเข้าเรียน กำหนดจุดระยะห่าง 1 เมตร และล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือสบู่ โดยให้นักเรียนและครูทุกคนปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 เพื่อช่วยกันป้องกันและยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้